ถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนทำหนังสือไปถึงฟรีทีวีหรือดิจิทัลทีวีทั้งหลายว่ามันมีเหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมต้องบอกว่าในฐานะที่ทำงานภาครัฐอยู่สามสิบปีเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่า หนังสือที่ออกไปทั้งหมดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้เป็นการลงนาม โดยอาจารย์พิรงรอง
ประธานอนุไม่ได้ลงนาม
ไม่ได้ลงนามคือ
และใครลงนาม
คือที่ผมบอกผมตกใจเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราทำงานในภาครัฐเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเซ็นชื่อเนี่ยเรารับผิดชอบนะ
อืม
ถ้าคนอื่นไปเซ็นชื่อเนี่ยเราจะไปรับผิดชอบได้อย่างไร
อืม
นะครับแต่ก็ ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ข้อเท็จจริงก็แล้วกันว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงนามไปเนี่ยอยู่ในฝ่ายของสำนักงาน อธิบายการทำงานของกสทช.นิดหนึ่งนะครับก็คือว่า อนุกรรมการ นะครับเขามีหน้าที่ ศึกษา นะหาข้อสรุปแล้วรายงานต่อคณะกรรมการ เขาไม่สามารถที่จะมีอำนาจไปทำอะไรกับกับคนข้างนอกได้
อืมอืม
นะครับดังนั้นเวลาเขามีมติเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ตัวสำนักงาน เขาก็จะดู เขาจะดูว่าหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องซึ่ง จะต้องไปอาศัยอำนาจของคณะกรรมการ เขาก็ต้องทำเรื่องนี้ขึ้นไปให้คณะกรรมการพิจารณาคือตัวกสทช.ใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่อง ซึ่งมีอำนาจอยู่แล้ว
เป็นรูทีน
เขาก็ทำหนังสือออกในนามของสำนักงาน และหนังสือที่ออกไปเนี่ยก็อย่างที่ผมอธิบายกับอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ย ที่ผมคิดว่าเขาทำออกไปเพราะเขามองว่าเขามีอำนาจ ในการที่จะไปสอบถามหรือไปกำชับกับฟรีทีวีซึ่งเขาเป็นผู้กำกับอยู่ ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบทั้งหลายเรื่อง Must carry
ตกลงคนที่ทำหนังสือไปถึงดิจิทัลทีวีหรือฟรีทีวีเนี่ย
เป็นบุคคลในสำนักงาน
เป็นบุคคลในสำนักงานทำ
ทีนี้ True ไอ ดี เนี่ย เขาโต้แย้ง เขาบอกหนังสือเนี่ยออกไปเนี่ย ไม่ตรง กับมติของที่ประชุมอนุกรรมการเพราะมติของอนุกรรมการเนี่ย ไม่ได้บอกให้ไปเอ่ยชื่อเขานะ และก็แน่นอนว่าไม่มีอำนาจไปกำกับเขาเพราะเขาอยู่นอกเหนือตรงนี้เขาก็เลยใช้วิธีว่า เขาฟ้อง ผู้ลงนาม
เจ้าหน้าที่
ก็คือเจ้าหน้าที่ อันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบ
อืม
นะครับว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นก่อน ในการ พิจารณาคดีนั้นเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าที่เขาลงนามในหนังสือนี้เนี่ย เพราะอาจารย์พิรงรองเป็นคนสั่ง
อืม
นะครับซึ่งผมก็เอาละผมก็ค่อนข้างแปลกใจ นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า สายการบังคับบัญชาของตัวระบบตรงนี้ ผมมองไม่ค่อยออกว่า อาจารย์พิรงรองแม้จะเป็นประธานอนุกรรมการเนี่ยจะไปบังคับเจ้าหน้าที่เขาได้อย่างไร
อืม
ที่สำคัญเนี่ยในการพิจารณาในคดีของอาจารย์พิรงรองเองเนี่ย ก็มีการนำเสนอข้อมูล ของ พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องตรงนี้ นะครับเพราะมีฝ่ายที่ก็ไปให้การเหมือนกันบอกว่า ไม่ได้มีการสั่ง
คนที่ลงนามถูกฟ้อง แล้วไปให้การกับศาลว่าอาจารย์พิรงรองเป็นคนสั่ง
ครับ
เขาบอกว่าสั่งโดยตรงกับเขาหรือเปล่าหรือสั่งผ่านคนอื่น
เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยเหมือนกับว่าสั่งผ่านบุคคลอื่น
อืม
ซึ่งผมก็เข้าใจบุคคลอื่นเหล่านั้นนะที่ผ่านมาเท่าที่ผมทราบก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น
อืม
แต่อย่าลืมว่าคดีที่ ทรู ไอ ดี ฟ้องเจ้าหน้าที่เนี่ย คนเหล่านี้ไม่เกี่ยวนี่ครับในในในคดี
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ฟังจากตัวเจ้าหน้าที่ที่ลงนามผมต้องย้ำประเด็นอีกนิดหนึ่งในในมุมที่ผมพูดในฐานะที่เคยทำงานภาครัฐเนี่ยคือเราเคยมีข้าราชการนะ ข้าราชการที่ผมรู้จักแล้วก็ดูว่าเป็นคนดีอ่ะแต่เคยถูกนักการเมืองสั่งแล้วก็ลงนามสั่งการในตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองปลัดกระทรวงบ้าง ผู้บริหารสูงสุดของหน่วยราชการบ้าง คนเหล่านี้โดนลงโทษหมดนะ แล้วก็
แม้นักการเมืองจะสั่ง หรือสั่งด้วยวาจา
โดย อาจจะสั่งด้วยวาจาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานหรืออะไรต่างๆมันก็เลย ผมก็เลยบอกเอ้ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า
อืม
เออไม่ได้ลงนามเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นคนผิดไอ้ส่วนคนลงนามเนี่ยก็ยกฟ้องไป
อืม
เรียบร้อย นะครับอันนี้ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็เป็นข้อสังเกตเฉยๆว่าเออ ต่อไปนี่ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าตกลงผู้รับผิดชอบจะต้องเป็นใครคนไหนอย่างไร